สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาเบิ่งราคางัวบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางตลาดแตกอีกครั้งพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายแต่ราคางัวจะเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะมาชมกันบ้านสมหวังวัวงามอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เพิ่นกำลังมาต่อห้อยยุ่นกำลังมาต่อราคางัวแม่สาว2ตัวแล้วก็แม่แยกลูกมาตัวนี้21,000พี่น้องแม่แยกลูกมานี่21,000แม่สาวหน่อยตัวหนึ่ง12,500ตัวหนึ่ง13,500พี่น้องเนาะ21,000ตัวนี้ 21,000ใครจะเอาแต่นู้นว่า21,000แม่สาวเนี่ย12กับ13เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ห้อยลบได้ขายแล้วพี่น้องเนาะไปทักทายเพิ่นเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง ตัวนี้ได้ขายไปแล้วเพิ่นขายไปจักบาทกับตัวนี้
ขายไป5,000
15,000อ๋อ15,000ห้อยลบได้ขายไปแล้วพี่น้องตัวเหลือเท่าไหร่บาทนี้
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้
เพิ่นห้อง22,000เรื่องมันขายเท่าไหร่
โอ้ห้อง22,000ก็น่าจะได้2อยู่เนาะน่าจะได้2อยู่มันตัวใหญ่ตัวอ้วนของห้อยลบพี่น้องเนาะเพิ่นหมานแล้วอ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศผมสิพาพี่พาน้องเลาะชมออกเปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งงัวงามทาง โพนทรายเนาะพี่น้องเนาะงัวผู้น้อยงามๆสายเนื้อสายขุนเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง สายเลี้ยงแม่ลูก สายหูมือได้มาจากโตครับมื้อนี้พ่อพันธุ์ นี่บ่แม่ลูกกับแม่นบ่
วันนี้เดียวเด่น
เดียวโอ้แม่สายหูเดียว
แต่ว่าสี่ตัวแล้วห้องท้องไปตัวหนึ่งแล้ว
ใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องเนาะเป็นงัวสายหูโค้งสร้างบักใหญ่เลยพี่น้องแม่นี่เปิดจังไดแม่นี่ แม่นี่เปิดจังได
เปิดเศร้าหาวันนี้
25,000บู๊ยพี่น้องสายโค้งสร้างสายเนื้อสายหูพี่น้องเนาะ โตบักใหญ่สูง160บวกได้พี่น้องเนาะ25,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ25,000ควายผู้ใดสนามบาท <laughs> มาแจมอยู่ <laughs> นี่ล่ะงัวย่านควายบาทนี่โอ้ย ของห้อยปูนี่ตัวนี่ควายบักผู้น้อยเฮาเท่าไหร่บาทนี่
ตัวน้อยเปิดได้8,500
18,500 18,500ตัวนั้น12,000อ๋อ18,500 12,000กับ25,000กำลังเป็นสัตว์ตัวนี้ กำลังเป็นสัตว์แหละพี่น้อง โอ้เพิ่นแยกลูกมากำลังเป็นสัตว์พี่น้องเนาะ บักใหญ่ 25,000 18,500 12,000เอาพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้3ตัวเพิ่นมาจากพรไส้พอพันจากพรไส้เอาขออนุญาตพอพัน
0833
0833
645
645
091
091พี่น้องอันนี้12พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองไปได้อันนี้25เนาะแม่โค้งสามบักใหญ่เนี่ย25ตัวนี้18,500เนาะ
18 500
โอเคครับขอบคุณหลายๆพ่อพันขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมอ่ะอันนี้คือสายเลี้ยงผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะแม่ลูกกันบ่ตัวนี้เนาะแม่ลูกกัน น่าจะเป็นแม่ลูกกันแม่ลูกลูกแม่ไปขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ควายมาลงทางผี <laughs> งัวยานควายเด้อพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูก ของหอยในบ่โอ้นี่บอกของหอยในโอ้เอาเปิดไว้จังได บ่าวในเปิดไว้จังได 28,000แม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามของบ่าวในเพิ่นว่าแต่ได้มีโอกาสเปิดราคาเพิ่นพี่น้องลูกแม่ลูกงามโครงสร้างดีดีนี่แม่เพิ่นอยากโค้งแน่เพราะว่าให้ลูกนมอยู่พี่น้องเนาะให้นมลูกให้ลูกนมมาสั่นเว้ากลับหน้ากลับหลังพบก็ได้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นโครงสร้างแม่เพิ่นสูงเลยพี่น้อง155บวกเป็นวัวโครงสร้างพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกแม่28บ่าวในเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทร โอ้เนาะงามอีหลีเด้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องพันธุกรรมดีหัวงามเพิ่นหัวเงินแสนเพิ่นมาเหลืออยู่ 28,000โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยใน
089 ครับ
089
844
844
8308
8308โทรมาเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องแม่ลูกลูกแม่28ต่อรองได้เพิ่นว่าต่อรองได้บ่าวในโทรมาเบอร์นี้คันจะให้ไปเบิ่งงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะบ่าวในเนาะได้เลยอยู่ป่าติ้วขอบคุณหลายๆหมานครับผม นี่กัด สายกัดพี่น้องสายเนื้อสายเนื้อ ไปเบิ่งสายเหลียงเนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งสายเหลียงนำ มื้อนี้สายเหลียง ค่อนข้างจะหายากพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะหายาก
ครับแม่ลูกสวยๆ สองคมเลย
<laughs> โอ้แม่ลูกหัวตะลงรถหัวตะลงรถพี่น้องเนาะ แม่ลูกสวยๆหัวตะลงรถเพิ่นว่าอ่ะ ไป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 ลูกแม่ตัวนี้ลูกแม่พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่อ่ะ ของหอยต่อหอยต่อได้มาเท่าไหร่ แม่นเบิดบ่นี่โอ้หอยต่อได้มาเบิดเป็นสาย เลี้ยงก็ได้เนาะตัวนั้นสายเลี้ยงก็ได้สายเนื้อก็ได้แล้วแต่เอาไปอวยเอาพี่น้องอ่ะตัวนี้จักบาท
14,000
14,000สายเท่าสายสนิมพี่น้องแดงๆล่ะ คู่เท่าไหร่31 31คู่นั่นพี่น้องเนาะ31เป็นสาวอยู่บ่ลูกแม่สาวอยู่บ่แม่สาวทั้งสองเลยพี่น้องเนาะ31แม่สาว อันแม่ลูกเท่าไหร่บาทนี่
แม่ลูก15,500
เท่าไหร่ก่อน 15,500แม่ลูกพี่น้องเนาะอันนี้31,000อันนี้14เด้อพี่น้องเด้อ14งวด14,000ของหอยต่อจากลุงผูกของลูกไส้ของหอยมากพี่น้องเนาะ14ตัวนี้แม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวอยู่ถ่ายสูงดีดีหุ่นดีพี่น้องเนาะ31,000 2ตัวที่พี่น้องตัวสีออก เม็ดข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยแหละค่ะตัวนั้นสีเข้มๆนั่น31,000 14 15 15เนาะ 500 15 500โคมนี่15 500พี่น้องนี่แม่ใหญ่ๆมาเบิ่งลูกชายหรือลูกสาวลูก โอ้ลูกแม่ได้ลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องเนี่ยลูกแม่ลูกสาวเพิ่นหัวตาหน่อยๆระวังระวังลูกระวังระวังงัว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  ลูกสาวเพิ่นพี่น้องน้อยๆอยู่15 500เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่งามๆเพิ่นของหอยต่อเพิ่นอันสองตัวนี่31แม่สาวทั้งสองพี่น้องงามๆของเพิ่น ได้มาเท่านี้บ่ลูก มีเท่านี้เนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรลูกนี่ล่ะ084 826 8578ห้อยโอมเนาะ แม่ห้อยโอมมากับห้อยต่อจาก ลุ่มพุงเนาะลูกเนาะ คำเขื่อนแก้วเฮาผู้ใดสนใจอยากงัวไปเลี้ยงโคมนั่นคู่นั่นพี่น้อง31แม่ลูกตัวนี้15 500เป็นตาซื้อพี่น้องเป็นตาต่อรองโทรมาต่อรองกับห้อยโอมเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม ของเฮาเปิดจังไดครับ เปิดจังได
4,000ครับ
14,000เนาะสายเท่าเพิ่นพี่น้องแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องแม่สาวสายเท่าเพิ่น แม่สาวงามๆ สายเท่า โบดนะพี่น้องเนาะงัวแนวเหนียวไปเลี้ยงเอาลูก ให้ลูกแดงดีดีพี่น้องให้ลูกคือพอเขาเอิ้นงัวโบดโบดเขาเอิ้นโบด
สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องเจ้าหัวในห้อยในห่างทุกท่านทุกคนนะครับ
สายเท่าๆพี่น้องเนาะ 14 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ เบิ่งเอาพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงงัวเอาไปเลี้ยงราคา
เช้าวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568
เบาๆต่อรองเอาพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาเว้าแข่ง <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
อากาศดีคือเก่าแล้วเมื่อนี้ อากาศสิอบเอาแต่ว่าใจคนฮ้อนเด้อพี่น้อง
มานำกันกับห้อยมากแหละครับ
โอ้บ่
เด้อใจเย็น
แม่นแม่นครับ
ของหอยต่อหอยมากนี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
พี่น้องเข้ามาคนหลายเลย
หอยต่อหอยมากนี่เด้อพี่น้องเด้อคำเกินแก้วผ
ดูแลซึ่งกันและกันยับกันผู้ละคือผู้ละศอกนะครับ
ู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะ เบอร์โทรหอยโอมมึงหันเลยล่ะเนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆลูกมาครับผม
เห็นใจกันทุกท่านทุกคน สำหรับพี่น้องผู้ที่มาถึงแล้ว ลงแล้วจะจอดรถเป้าเตรียมไว้นะครับให้เคลื่อนออกจากท่าณตอนนี้
คือคักพี่น้องเนาะ
ด่วนเป็นด่วนด้วยครับ
คือคักคือคัก
เห็นใจผู้ที่เพิ่งจะมาผู้ที่จะเดินทางมาถึง
นี่ของหอยลบเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเพิ่นได้ขายไปแล้ว มาแล้วเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ยายเป็นรอนานเพราะว่า
มาแล้ว <laughs> โอเคเท่าไรตัวนั้น
หน้าถนนรถจะติด
โอ้ 21,000เพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะ
จะมีปัญหาการจราจรเกิดขึ้นได้
หอยลบเอาไปแล้วพี่น้องเนาะ
แต่สำหรับลูกค้าที่ขาย งัวให้ได้ห่างตัวเอฟสีฟ้านะครับ เอฟสีฟ้า มาออกไปทำการซื้อขายและกา ส่งออกงัวอยู่หน้าคอกหานะครับในห่างบนลอยอยู่ตรงนั้น คอกหา หมูปักแต่ ทั้งหมู
เคลื่อนยากพี่น้องเนาะ
ที่ว่านและกา
ผมกำลังสิเคลื่อนไปอันนี้ 21,000 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
ลูกที่ตรงนี้นะครับ ตัวเอฟสีฟ้า
ซาโลเล่เพิ่นอยากได้เท่าใดเนาะซาโลเล่คูนี่
มาออกไปทำการซื้อขาย
ซาโลเล่คู
ส่งมอบต่างๆ คอกหานะครับ
เพิ่นอยากได้เท่าใดเนาะซาโลเล่คูพี่น้องเนาะ
1 2 3สำหรับรถของท่านที่จอด
สองตัว เขาอยากได้เท่าใดก็ครับนี่
ไม่น่าลงนะครับเป่าเป่า
ตัวละหมื่น
รถเป่าเป่า
หมื่นเท่าไหร่
ตัวละหมื่น
ด่วนในจังน้อยนะครับ
หมื่นซื่อๆ อ๋อตัวละหมื่นซื่อๆพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เป็นสายขุนนี่พี่น้องเป็นสายเนื้อสายขุนซาโลเล่สองตัว
พี่น้องที่กำลังหลั่งไหลเดินทางกันเข้ามา ขอความเห็นใจนิดนึง
ตัวละหมื่น
ทุกท่านทุกคนนะครับ
เพิ่นถัวใส่กันตัวหนึงใหญ่ตัวหนึงน้อยแต่ว่าถัวใส่กันเป็นตัวละหมื่นเป็น20,000เนาะครับเนาะ20,000 สองตัวเพิ่นขายเป็นคู่พี่น้องเนาะอันนี้สายเนื้อสายต่อยอดเอาไปเขาคอกขุนเอาพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาไปเขาคอกขุนเป็นสายเนื้อซาโลเล่ นี่คือราคางัวมื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะตัวละ10,000เพิ่นกำลังต่อรองกัน ขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองคันเพิ่นต่อรองก็บ่ กล้ารบกวนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เขาไล่สดอยู่ใจว่าใส่กล่องอีกซ้ำ เขาไล่สดอยู่เนี่ย
อ่ะอย่างพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นได้ขายไปแล้วตัวนี้เท่าไหร่เนาะเพิ่นขายไปบักใหญ่เลยเพิ่นขายแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องเหลือตัวเดียวเหลือผู้น้อย ผู้น้อยให้จักบาทครับ
12,000
12,000เพิ่นเปิดไว้ 12,000 เป็นงัวผู้น้อยพี่น้อง 12,000 เป็นสายเนื้อสายขุน 12,000 อ่ะอันนี้เหมาะสำหรับเอาไปเข้าคอกขุนพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับเอาไปเข้าคอกขุนเอาไปต่อยอด 12,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องราคาขายจริงก็บ่ประมาณนี้ดอกเนาะราคาขายจริงก็สิบ่เท่านี้ อ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง 12,000 <laughs> มันเป็นบาวมันกำลังอันนี้ 12,000 เพิ่นเปิดไว้ <laughs> กำลังเป็นบาวได้มาตัวเดียวบ่ครับ
เอามา3ตัวขายหมด
โอ้มานแล้วที่ขสันย่างตัวเดียวนี่เนาะ ตัวนี้ก็แม่นอยู่บ่ โอ้ตัวนี้ของน้องเพิ่นขายไปเท่าไหร่ตัวนี้ฮึ
จังว่าถามเรา
โอ้ของเพิ่นเนาะตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ฮึ 25,000โอ้ 25,000ตัวบักใหญ่พี่น้องป๊าดงัว 25,000เลยพี่น้องพูดอ่ะ 25,000 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ ม้อยงัวบ่น้อยเลยพี่น้องตัวนี้แม่สาวแต่ว่าเพิ่นขายเป็น 25,000 ขายเป็นราคาเนื้อขายเป็นราคาเนื้อเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ตัวบักใหญ่นี่คือราคางัวเนาะพี่น้องเนาะสำรวจให้พี่น้องโอ้ตัวหล่อๆนี่งัว งามๆนี่ของหอยออบตัวพี่น้องเนาะ <laughs> มาเบิ่งงัวหอยออบงามๆพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวหอยออบ สวัสดีครับหัวตาเห็นหน้าเห็นตาหอยออบ คันบ่ได้ของงามเพิ่นบ่เอามาแต่เก่างามอีหลีพี่น้องแม่สาวน้อยสมาสวยเด้เนาะเลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงงามๆของหอยออบเพิ่นพี่น้องสวยสวยสวยมากหอยออบเปิดจังไหน 11,000 พี่น้อง 11,000 แม่สาวน้อยงามนี่พี่น้อง 11,000 อ่ะไปโอ้ย <laughs> อ่ะงัวหลายงัวหลายพี่น้องเนาะ <laughs> งัวหลายงัวหลายนี่ 11,000 นี่พี่น้องเนาะ งัวหลายอีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้งัวหลายแน่นหนาแม่สาวหน่อยสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะเหลี่ยมโตดีดีหางจับสูงดีดีเนาะหางจับสูงดีเป็นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ไข่แม่พันธุ์น้ำไต้ต้นโตยาวอาลาดพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิดของหอยออบต่อรองเอาพี่น้องเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยออบ
081
0
โอ้ไม่ครับพี่ครับ 080
080 106
106 32
3200หอยออบอาจสามารถพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อยอดตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยๆ 20,000 กับ 1,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะ080 106 3200ห้อยออบอาจสามารถอ้าวมันมาเด้อห้อยออบเด้อขอบคุณหลายๆครับผมงามพี่น้องของเพิ่นงามงาม ห้อยมีเพิ่นไปใส่นอเบิ่งห้อยมีเบิ่งพี่น้องเนาะพอมีเพิ่นได้มาจากโตมื้อนี้พี่น้องทางนี้เขาคือมีอ่ะบ่เห็นเพิ่นเดียวจังมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปทางพี่ก่อน หลายพี่น้องคือคัก แต่ผมยังเปิดราคาได้บ่ทันเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะต้องรองัวตะเขาพี่น้องเนาะสายเลี้ยงหัวตะมาผมพยายามสิเปิดสายเลี้ยงในช่วงแรกเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยง ไปหาสายเลี้ยงพ่อพี่น้อง รับชมกัน รถก็กำลังเข้าพี่น้องเนาะงัวกำลังเข้ามา อ่ะ
ไว้หลายที
แม่สาวหน่อย <laughs> อีหลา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  ระวังระวังระวัง จักบาทเนาะแม่สาวหน่อยนี่เนาะแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นเสียไปใส่ ไอ้เรื่องมาแล้วบ่ครับ
มันเนี่ยแหละละ
บ่เหลือตัวเดียวบ่
เหลือตัวเดียว
เปิดจังไหนมุมๆเฮานี่ นิ่นๆ
6,000 ซื้อ
6,000 ซื่อๆว่าซั่นงัว 6,000 ซื่อๆพี่น้องงัวไอ้เรื่องจากคำเมฆเฮา 6,000 ซื่อๆพี่น้อง 6,000 ซื่อๆได้งัวตัวนี้พี่น้องนี่งัวไอ้เรื่องจากบ้านคำเมฆ เอาไปขุนต่อยอดงัว 6,000 ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะแม่ใหญ่เฮาจักบาทเฮ้
แม่นี่บ่ครับ
ครับผม
22,500
22,500 เป็นงัวสายซาโลเล่เด้พี่น้องซาโลเล่ใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะซาโลเล่ใหญ่ 22,500 ใหญ่พี่น้อง งัวสายเหนือเพิ่นพี่น้องซาโลเล่เต็มรูปแบบไว้แดงจึงๆหายาก งัวซาโลเล่แดงจังซี่พี่น้องเนาะ 22,000 เพิ่นว่าพี่น้องอ่ะโตบักใหญ่พุ่นน่ะ ใหญ่ หนาต้นโต คืองัวสายเหนือเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะใหญ่อีหลีลามลึกล่ะพี่น้องเนาะต้นโตมันสายเหนือล่ะพี่น้องซาโลเล่เฮา ราคาก็พอต่อรองเป็นแม่พันธุ์บักใหญ่ล่ะพี่น้องแดงจึงคือ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะงัวแม่พันธุ์เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่คายแม่พันธุ์ได้ซาโลเล่ตัวนี้พี่น้องเนาะงาม อ่ะเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่ขออนุญาตเพิ่น ให้เพิ่น โทรก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ พูดน่ะใหญ่แฮงพี่น้องเนาะ พูดน่ะบักใหญ่พี่น้อง ซาโลเล่ใหญ่ นี่ อ่ะให้เพิ่นโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเนาะ โอ้เป็นตาต่อรองครับพี่น้องตัวนี้เป็นตาเอาไปเลี้ยง
ครับก็สำหรับทาลงนะครับ ทาลงเด้อจะเป็นทาใหญ่ไหนเด้อครับเด้อ
22,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ
ประกาศแล้วขอข้อมือให้ได้ยินในจังหน่อยนะครับ
ต่อรองเอา นะ
รถเปล่าๆเคลื่อนออกให้แน่ครับเคลื่อนออกให้แน่อย่าบอกให้แน่
งาม เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับรถเปล่าครับที่ลงแล้ว
ผมก็จะพยายามเปิดให้ได้หลายที่สุดแล้วพี่น้องแต่ว่า
แล้วก็ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านนะครับที่ว่าจอดรถอยู่ริมถนน
บางครั้ง ก็เพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะผมจะต้อง
เว้นช่องกลางไว้ด้วยนะครับ
รอจังหวะให้เพิ่นสะดวกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ
เว้นช่องกลางๆให้รถได้เคลื่อนได้แล้วเนี่ย อย่าไปจอดปิดนะครับ
บรรยากาศการซื้อการขายงัว
ริมถนนที่สร้างใหม่
ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคึกคักอยู่พี่น้องเนาะ
ทางคู่ขนาน อย่าจอดปิดนะครับ
คึกคักอยู่แต่ว่าผมพยายามมองหาสายเลี้ยง
หน้าบ้านหน้าซองของพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงคือกัน
งามๆให้พ่อพี่น้องรับชมกันก็ยังอยู่พี่น้องเนาะยังบ่ทันเห็น
อย่าจอดปิดนะครับเด้อให้เพิ่นได้สะดวก
มีบ้างแต่ว่าก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
ในการเดินทางสะดวกในการเข้าการออกนะครับ
มื้อหน้าก็ได้
ย่างต่อเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเนาะ
หน้าซอกหน้าซอยเช่นเดียวกันสถานที่ราชการก็ เหมือนกันนะครับ
มาขออนุญาตเพิ่น
ถ้าพอประกาศจะทับลืมเด้อพี่น้อง
มาขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกพี่น้องครับ
ดูแลกันดีๆมองนี้นะครับอย่ามี
081 ครับ
081
ปัญหา
977
977
8280
8280ซาโลเล่พี่น้องเอาไปต่อยอด
โทรตอนนี้ขายตอนนี้เลย
โทรตอนนี้ขายตอนนี้เลยต่อรองได้อีกจักหน้อยเพิ่นว่า
ต่อรองได้
โอเคเลยขอบคุณหลายๆมันครับผม 21,000 พี่น้องเนาะ22,000 ผมบอกผิด <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโทษผมอีก เข้ามาสร้างพี่น้องเนาะเอ้าห้อยนายสวัสดีครับ อัน เปิดจังไดของเฮา
22,000ครับ
22,000 แยกลูกมาเนาะ เป็นแยกลูกมาง่วแยกลูกมา 22,000 เพิ่นมาตีเป็นสายเหนือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมานี่เป็นสายเหนือ เป็นหยังกันล่ะ <laughs> งัวส้นกัน <laughs> 22,000 โค้งสร้างใหญ่ๆพี่น้องเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่ คันแยกลูกมากับประมาณลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเนาะแม่บักใหญ่ถ่ายสูง155บวกอันนี้คืองัวเนื้อเพิ่นตีเป็นสายเนื้อแล้ว 20,000 25,000บ่ห้อยนาย
22,000
โอ้ 22,000 เนี่ยไปขึ้นราคาให้ห้อยนายมันตัวใหญ่ทายไปทายมามันตัวบักใหญ่ก็เลยว่า 20,000 22,000เนี่ยพี่น้องบ่เป็น 25,000 ผมบอกผิดไปเนาะ <laughs> โอ้งัวของ อ่ะรับฟังเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนาย
086
086
152
152
52
52 62พี่น้องหอยนายจากคดีใหญ่22ได้พี่น้องนี่ราคา 22,000 เอาไปต่อยอดเป็นสาย เนื้อเนาะพี่น้องเป็นตีเป็นสายเนื้อแล้วอ่ะมันมาหอยนายขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะราคางัวมื้อนี้ หาสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงให้พ่อพี่น้องบ่ทันได้เด้อพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัย บ่ทันได้สายเลี้ยงให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันเลยสายเลี้ยงอยู่ทางใดน้อสายเลี้ยงสายเลี้ยง ผู้น้อยเฮาผู้น้อยขายจังไดครับเปิด พ่อพันธุ์ <laughs> โอ้ยพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องเอ้า พ่อพันธุ์ทั้งสองตัวนี่ผมระวังตัวแม่ตัวนี้โอ้ยพี่น้องไล่ละจังได
ได้ละ4,000กว่า
104หยังฮือ
45
45เด้อพี่น้องรายละ45พ่อพันธุ์เพิ่นอ่ะโอ้ยพี่น้องเอาไปต่อยอด2ตัว 8,000 2ตัวยังบ่ทันพอหมื่นอยู่พี่น้อง2ตัวบ่ทันพอหมื่นอ่ะต่อรองเอาพี่น้องเอาไปต่อยอด รับประกันการขาดทุนบ่มีขาดทุนราคางัวซ้ำนี่เนาะ โอเคขาดบ่เป็นโอเค เอาไปต่อยอดมีแต่ ได้หลายขึ้น
จะได้ครับได้
8,000อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
93
093
808
808
6691
6691 8,000 2ตัวพี่น้องไล่ละ 4,000 โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมว่าผู้ได้พี่น้องผู้น้อยทั้ง2ตัวนี่ ราคาไปตาต่อรองไปตาสื่อเพิ่นอยู่ได้พี่น้องอ่ะ มันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ย่างมาทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวเขางามพี่น้องบื้อซาโลเล่แม่สาวซาโลเล่เขาบักยาวพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เขางาม โอ้ยผมเห็น งัวงามทางหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังย่างไปเนาะพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่น เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พาลุยพาลุยพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศ คึกคักพี่น้องเนาะซื้อขายต่อรองกันหลายๆพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นนี้งามงามของผู้ใดเนาะนายฮ้อยใดเพิ่นเปิดไว้เพิ่นเพิ่นมา ปลูกไว้พี่น้องเนาะแม่สาวสวยงามงาม แม่สาวสวยของนายฮ้อยใดเนาะนี่เนาะงามอีหลีพี่น้องเนาะ นี่สายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นสายเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเนาะเสียดาย สายเลี้ยงสายเลี้ยงเป็นแม่สาวอยู่อีหลาอีหลาอีหลา งัวผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> มันสิส้นกันอ่ะงามตัวนี้เนาะของนายฮ้อยนี่บ่ของฮ้อยบ่ครับอุ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องมาพ้อเจ้าของเพิ่นแล้วพี่น้องอุ้ยยาวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะสวยขนาดพี่น้องเป็นวัวสวยเปิดไว้จังไดครับตัวนี้
เปิดไป35,000ครับ
35เพิ่นเปิดไว้
งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงบ่ได้ขายงัวเนื้อ
สายงัวเลี้ยงตัวนี้35เป็นสายพัฒนาเป็นสาย
เป็นลูก CY 160
อ๋อ CY 160 โอ้ 23 เดือน
อายุ23เดือนครับเกิดวันที่ 12 สิงหา
โอ้กำลังพร้อมผสมเนาะ23เดือนเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้อเพิ่น
ผสมแล้วครับผสมผ่านรอบ
เปิด โอ้ยผสมล่ะ
ครับผสมวันที่17
โอ้ ผ่านรอบแล้วพี่น้องเนาะ17เพิ่นผ่านรอบมาแล้วพี่น้องเนาะ
ผสม DB 1เอ้ย DB 988
โอ้ DB
มี
988โอ้มีเอกสารใบเกิดก็มีเอกสารมันมีเป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงัวเลี้ยงผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้เบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องต้นโตเพิ่น
ใบเกิดก็มี เอกสารครบ
สุดยอดเลยพี่น้องเนาะเป็นงัวเลี้ยงสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง อ่ะเป็นสายดังเพิ่น CY 160พี่น้องเนาะ CY 160เป็นสายเพิ่นแต่ว่าไซ BB 988ไว้พี่น้องเนาะ BB 988ไว้เป็นงัวนอกแล้วพี่น้องเนาะพอพันธุ์เพิ่นงามนี่สายเลี้ยงผมไทยเบิ่งโดนๆพี่น้องมันงัวงามเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ
เอา
ต้นโตดี
ยกกล้วยไปขายก่อน
สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ครับ095ครับ
095 147
147 6727ครับ
6727พี่น้องโทรมาต่อรองเพิ่นได้ตัวนี้เป็นสายเลี้ยงโดยตรงพี่น้อง35ต่อรองเอาพี่น้องเนาะงามเนาะพี่น้องเนาะ
โทรมาเลย ไปเรียน
<laughs> งัวเป็นตาย่านงัวเป็นตาย่าน โอ้ยตัวนี้ก็เป็นตาย่านครับพี่น้องซาโลเล่ใหญ่ของผู้ใดเนาะพี่น้องทางพี่ ใหญ่แฮง อ่ะเข้ามาต้องระวังเลยพี่น้องเนาะต้องระวังงัวหลายพี่น้องเนาะเข้ามาในท่ามกลางงัว อ่ะ แต่ว่าสายเลี้ยงตัวนี้น่าสนพี่น้องเนาะแต่ว่าราคาอยากสูงแน่เป็นสายเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะต่อรองเอาผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงก็ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเนาะเห็นตัวสีออก <laughs> โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยระวังระวังตัวนั้นระวังระวังปล่อยตัวนั้น ไปเอา มาเบิ่งสายเลี้ยงสาย <laughs> โอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นแฮงงามพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแฮงงาม อ่ะ โอ้แม่ลูก <laughs> ระวังเด้อระวังเด้อระวังระวัง งัวหลายพี่น้องเนาะงัวหลาย งัวหลาย ระวัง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  <laughs> ตัวนี้ก็งามเปิดทางใดงามๆนี่ครับ
21,000ค่ะ
21,000 ตัวนี้พี่น้องใส่เบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์นั่นเลยพี่น้องเนาะ35เพิ่นเปิดไว้อันนี้ 21,000 เป็นสายเท่าพี่น้องสายโบสสนิม สวยๆพี่น้องแม่สาวคือกันเนาะเป็นแม่สาวคือกันพี่น้องงามคือกันนี่คือสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะสายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงต่อยอดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์งามๆพี่น้องเนาะ 21,000 เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้พี่น้องท้ายสูง150บวกได้พี่น้องเบิ่งงามๆกับ35เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นได้พี่น้อง35สายเลี้ยงเพิ่นเป็นง่วงงามเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้35เบอร์โทรเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเนาะ เป็นสายพัฒนาลูกสาวของ CY 106 160พี่น้องใส่ BB 988ไว้DB 988ไว้ตัวนี้ ผ่านรอบแล้วพี่น้องเนาะเอ้ายายยุ่นมาแล้วบ่เฮา บ่ได้อยู่ว่าซั่นมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ย่างว่าซั่นเอาย่างต่อย่างต่ออ่ะ เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งการต่อรอง พาลุยพี่น้องเนาะมื้อนี้พาลุยมันงัวหลายพี่น้องเนาะไปยากตลาดแตกพี่น้องเนาะไปยากมากพี่น้องเนาะย่างยาก อ่ะระมัดระวังยากพี่น้องเนาะอ้อเพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้องเนาะ ระวังระวังทั้งหลังระวังระวังระวัง <laughs> นี่เพิ่น จักบาทนี่ครับ
9,000ครับ
โอ้ย 9,000 ซื่อๆตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะ
ก็บ่ให้ขอ100เพิ่นก็บ่
โอ้หมื่นขึ้นแน่ก็บ่ได้ โอ้ตัวบ่น้อยเด้พี่น้องเนาะ
เบิ่งได้งัวตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ตัวบ่น้อยเด้พี่น้องเนาะพูดน่ะ พูดน่ะ
เจ้าให้อยู่ว่าหั่น
แม่นอีหลีบ่ 9,000 อีหลีบ่นี่
ก็นั่นเด้ครับนั่นใบนั่นให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น
ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งงัว 9,000 ใส่กับราคาพี่น้องตัวบักใหญ่พี่น้องราคา 9,000 ปาดโธ่
นี่ละ9,000เบิ่งได้ล่ะ
เฮ้ยบ่แม่นงัวน้อยเนาะ
ไปหาซื้อไสได้ล่ะครับ
โอ้ยพี่น้องอ่ะ
ขายราชบุรีแล้ว 9,000
นี่บ่ราชบุรีไทยเฮา
แมนครับ
เพิ่นไปเขาคอกขุนเนาะพี่น้องเอ้ย9,000ราคาตัวเหลือเท่าไหร่นั่น
ตัวเหลือเนี่ย2,500ครับ
12,500ตัวนั้นอายุได้เนาะ
12,500 ครับตัวนี้อายุได้
อายุได้เบิ่งเขาเพิ่นต้องเบิ่งอายุนำได้พี่น้องเนาะ
แต่ว่าบ่สูงปานตัวนี้ดอกวะ
ใช่ก่อน
มันบ่สูงปานตัวนี้ดอกแต่ว่าอายุมันได้แล้วมันแน่นเต็มแน่นกว่าตัวนี้แล้วครับ
แต่อายุได้ แน่นดีแล้ว
ครับผม
เอาไปขุนแล้วได้คุณเนื้อคุณภาพพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเบิ่ง
แน่นดีแล้ว
อายุนำเพิ่นเบิ่งอายุนำได้พี่น้องเนาะ
อายุได้แล้วครับรอ 2 ปีกว่าแล้วครับ
เพิ่นบ่เบิ่งแต่โตเพิ่นเบิ่งอายุนำเพราะว่าเวลาไปขุนแล้วคุณภาพเนื้อจะดีเพิ่นก็เลยมันแพงกว่ากันผู้ลางคนเพิ่นว่าตัวนี้ตัวบักใหญ่คือถือกว่าตัวนั้นว่าสิว่าเนาะ
แม่น แม่นครับ
อายุบ่ได้
ตัวนี้มันคือขุนดนว่าไงมันขุนดนตัวนั้นใช้เวลาหน่อยตัวนี้ใช้เวลามากมาก
ขุนโดนใส่เวลาเปลือง ใส่เวลาหน่อย ใส่ทุนหน่อยใส่ทุนหลายเพิ่นก็ตีราคาจังซี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
เหลือตัวเดียวเนี่ยบ่
ตัวผู้เหลือตัวเดียวครับ
ใส่ตัวแม่มีอยู่อ๋อ
บ้านเหลือตัวแม่ครับนี่ตัวแม่
โอ้แม่นี่ก็ขายไปแล้วบ่นี่
ตัวแม่ แม่นี่เพิ่นขายแล้วครับของเจ้านั่น
โอ้ของเจ้านั่นอ่ะ
ครับของผมเหลือสองแม่นี่
แม่นี่เท่าไหร่แม่โค้งเฮา
15,500ครับ
15,500 แม่โค้งบักใหญ่นี่พี่น้องเนาะ
ครับแม่โค้งหมดไงแยกลูกแล้ว
อ่ะโค้งนั่นคือกัน
คือกันครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันใหญ่คือกันโอ้ยพี่น้องเอาไป
สองตัวขาย30,000
2 ตัว 30,000
แต่ว่าตัวเดียว5,500
<laughs> ขั้นตัวเดียวนี่15 โอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับ 15,500 061ครับ
061
161
161
0364
0364พี่น้อง2 ตัว 30,000แต่ว่าขั้นตัวเดียวนี่ 15,500 ต่อรองเอา2
ครับผม
ตัวถือกว่าก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับต่อได้อีกครับ
โอเคต่อได้อีกตัวเดียวนั่น12,500เนาะ
แม่นครับตัวนี้ตัวผู้ 12,500
12,500 เด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นขายไปแล้ว 9,000 พี่น้อง
ขายไปแล้ว 9,000ครับนี่ละห่างเพิ่นซื้อเนี่ยห่างคู่ใหญ่ๆนี่แหละ
โอเค จากราชบุรีเพิ่นโอเคเอามันมานครับผมขอบคุณหลายๆ
ลาดบุรี ครับผมครับครับขอบคุณครับ
บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินำกันสวัสดีครับ